ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC
เฮ้ยแกใครมาหน้าบ้านอีกแล้วนะเกาะรั้วด้วยโคตรน่ากลัวเลย
แกโจรหรือเปล่าระวังนะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้มีคนมาบุกบ้านผมตอนตี 2และตอนนี้ทีมงานของผมก็แจ้งเข้ามาในไลน์เขาก็คิดว่าผีกันแล้วครับเพราะไล่ไม่ไปแล้วก็ยืนเกาะรั้วนานมาก ผมก็เลยตัดสินใจเข้าสตูครับเพื่อเจรจา
เป็นไงใครเนี่ย
ก่อนอื่นเจอแบบนี้ก็ต้องถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เปิดหน้าเช็คประวัตินะครับว่าเป็นใครมาจากไหนต้องการอะไร
มีปัญหาเรื่องเงิน ให้พี่ช่วย
ช่วยยังไง
น้องคนนี้เขามีปัญหาเรื่องเงินนะครับ อยากให้ผมช่วย ผมก็ต้องขอเช็คเพื่อความแน่ใจอีกทีหนึ่งว่าเขาไม่ได้มาปล้นผม หลังจากที่คุยกันคร่าวๆแล้วนี่คือสิ่งที่น้องเล่าให้ผมฟังทำงานอยู่ที่ร้านไก่ทอด เงินในบัญชีเหลืออยู่ 500 แล้วเงินในแอปธนาคารก็โดนดูดจนหมด โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์พอด้านโดนหลอกเอารหัสไปให้เขาแถมไปยืมเงินเพื่อนที่ทำงานอีกเป็นปัญหาใหญ่โต
ตั้งแต่5 ทุ่มอ่ะนี่จะตี 2อ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าช่วยไงเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ ก็เลยให้เงินค่ารถน้องกลับบ้านไป พร้อมบอกน้องให้ไปแจ้งตำรวจ จริงๆ ผมก็อยากช่วยนะ แต่เรื่องนี้มันใหญ่เกินกำลังซีรีส์เด็กบุกบ้านไปหน่อยแต่คุณคิดว่ามันเหลือเชื่อไหมครับ1 เดือนต่อมา ผมมาถ่ายงานแถวนี้กับเพื่อนพอดี ผมก็จำได้คร่าวๆว่ามันมีเด็กคนหนึ่งเคยบอกผมว่าทำงานที่นี่ แต่ผมก็หาตัวไม่เจอหรือเด็กคนนี้โกหกผม
ผมโดนออกงานแล้วครับ
ฮะ
ผมโดนออกงานแล้วครับพี่
ใช่ครับ ตอนนี้น้องพ้นสภาพพนักงาน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงิน ผมก็ไปคุยกับเพื่อนน้องอะครับว่าจริงไหม สรุปว่าเป็นเรื่องจริงและเรื่องที่น้องทำมันผิดกฎบริษัท งั้นผมก็ขออนุญาตลักพาตัวน้อง ไปในที่แห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากนี้มาก
พี่จะพาผมไปไหน
ลงมา
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะช่วยน้องได้แค่ไหน แต่เรื่องนี้ผมก็ขอร้องให้แบงค์ช่วยอีกคน
ผมก็สงสารเดี๋ยวคุยกับผู้จัดการก่อนว่าขาดเด็กเสิร์ฟเปล่า
พอดีเลยกำลังขาดเด็กเสิร์ฟเลย
เดี๋ยวผมมีมาคนหนึ่ง
สงสัยละสินี่มันร้านกุ้งถังใหม่ของแบงค์ที่สาขาบรรทัดทอง
ใครดีใคร
ดังขนาดที่ลิซ่ายังเคยมากินนะทุกคน และแบงค์ก็พร้อมที่จะให้โอกาสน้องอีกครั้งหนึ่ง
ก็ทำไหวป่ะถ้าอย่างเงี้ย สู้ป่ะ
ลองด้วย
มันห่อบะหมี่อ่ะ
อย่างแรกก็ลองให้น้อง test งานก่อนนะครับ ทั้งเก็บโต๊ะ เช็ดโต๊ะ ปูโต๊ะ ทิ้งขยะ รับออเดอร์ แล้วผมก็สังเกตนะว่าแบงค์เป็นคนที่สอนงานได้เก่งคนหนึ่งเลย
ต้องเร็วกว่านี้เพราะร้านพี่ลูกค้าเยอะมาก
ถึงมันจะผิดพลาดไปบ้างแต่แบงก์ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะมันเป็นครั้งแรกของน้องแล้วน้องก็ดูพยายามมาก
อันนี้ห้ามทิ้งเกือบนะฮะเกือบเสียนะครับ
และนี่ก็ไม่ใช่คอนเทนต์ครับ มันคือเรื่องจริง ซึ่งถ้าน้องตั้งใจทำพี่แบงค์รับเข้าทำงานอย่างแน่นอน
เก่งมากดีแล้วแต่ถ้าสมมุติเราทำจริงๆก็ต้องฝึกฝนอีกหน่อย ทีนี้อยู่ที่น้องแล้วว่าไหวไม่ไหว เพราะว่าเงินเดือนอะไรไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่
ก็ขอบคุณพี่แบงค์มากๆนะครับที่ให้โอกาสผม
ยินดีครับ นู่นคนนู้นด้วย
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลผมก็ช่วยได้เท่านี้ และมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของน้อง
นี่
และน้องก็ให้สัญญากับผมด้วยว่ารู้ว่าอะไรที่ทำผิดก็อย่าไปทำอีก
สู้
โอเคสู้ๆ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกัน เป็นกำลังใจให้ไป
ผมก็ไม่รู้ว่าน้องนิวจะตัดสินใจยังไง แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้ามีปัญหาอีกก็กลับมาทำงานที่ร้านนี้นะ ผมกับแบงค์คอย support น้องอยู่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ 50,000 sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน